ยูทูบเบอร์
หลังจากหลังจาก
ติดตามชม
ก้อยหน่อยแท้ยิ้มกันบ่
แย่ไข่มดแดง
มาแล้วก็ทำฮะฮะ
แล้วก็ก้อยซะเลย
หน่อยหน่อยแท้
เขาก็จะกินอะไรอิมจะกินอะไรเขาไปกินอะไรแล้วเขาจะไปกรุงเทพ
ยิ้มกันไหม เอาไม่ผักข้าวนี่ส้มตำนี่
เออพี่ผัดไทยส้มตำให้ดูใส่ข้าวคั่วใส่พริก
เอา
อืม
วันนี้มะม่วงเอามาจากไหนน่ะเอาออกจากถุงแล้วเหรอ
เอาจากถุงแบ่งไปให้เด็กๆกินใส่น้ำปลาร้านิดนึง
อืม อืม ดูยี่ห้อด้วยเผื่อสงสัย นั่นไป
จัดไป
พริกไหม
ข้าวคั่วด้วย ใส่สิพริกป่นมาจักหน่อย
อืม
ของนัวนิดหน่อยผาไปไหนผาไปไหนผาผาใส่ผงนัวโอ้โหหัว
อืม
หูใหญ่จังเลย
ผงนัวผงนัว
เบาๆนิด
หูใหญ่จังเลย
อืม
เดียว นิดเดียว
พริกป่น
มีมาได้หั่นหอมมาอีกหอมไม่ใช่ไม่หอมไม่นี่
อืมแค่นี้แหละ ไม่ยากหรอกแค่นี้แหละก็เรียกก็ก้อยไข่มดแดง
อืม อืม แล้วก็อะไรต่อแม่สะระแหน่
ก็นั่นแหละมาใส่หอมมาใส่
สะระแหน่หอม
อืมแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
อืม
หอมไม่หอมมีใส่ข้าวกิน
อันนี้อะไรเนี่ยต้มไก่แล้วสิโอ้อาหารเรามีตอนเย็นเพียบเลย
ฮะ เพียบเลย
ของยายแตงอ่ะ
มามา มาใส่มา เสร็จพิธีก้อยไข่มดแดง
อืม พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
แล้วทำไมมันมาต้องมาเป็นตรงนี้เลยต้องปลูกขึ้นเนาะเนี่ยเนาะ
ก้อยไข่มดแดงพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟก้อยไข่มดแดง อาหารบ้านเรา อ้าว มามาเรียกเขามากินด้วย
ไป
อ่ะ
ไป
ท่านบอกว่าไม่เห็นน้ำแข็งเหรอเนี่ย
มาครับก้อยไข่มดแดงเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
ไปทำไม ก้อยหอยด้วยเอาทัพพีออกก่อนลูก
นี่ข้างๆนี้ก็จะเป็นก้อยหอย
กินกินเลยเราไม่มีกี่คนหรอกกินคนนี้ก็ได้เราสิบสามคนเราเอง
อืม นี่ก้อยหอยครับ
แมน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 เดี๋ยวก็เก็บขยะด้วยไม่อย่างกัน
นี่ปิดพัดลม.